ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ก็โอ้โหน้ำหมอกค่ะ ตอนเช้าค่ะนี่ ตอนเช้าค่ะ อยู่ที่อันนี้อยู่ภูเหล็กไฟค่ะ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะคะ พี่น้อง มองไม่เห็นภูเขาเลยค่ะ โอ้โหอลังการงานสร้างเมืองสุรินทร์นี่ภูเหล็กไฟนะคะนู่นก็เถียงนายายไกลๆนู่นมองไม่เห็นค่ะ เพราะว่า โอ้ยน้ำหมอกทะเลภูเขาเยอะมากเลยค่ะ ดูมองไม่เห็น ให้ FC ดูบรรยากาศตอนเช้าณบ้านกกอกของเรานะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ โอ้โห สุดยอด บรรยากาศแน่นอนเลยค่ะ FC นี่ทางเข้าบ้านกกอกนี่ทุ่งนาภูเหล็กไฟตรงนี้ อันนี้ภูประพาง อันนี้ทางเข้าบ้าน ทางเข้านายายจำลองนะคะ ทางเข้านายายจำลอง เพราะว่าตรงนู้นนู่นไกลๆนู่นนายายนู่นนะขึ้นตีนเขานู่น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 เถียงอยู่นู่นไกลๆมองไม่เห็นหรอก เพราะว่าทะเลหมอกมันปกคลุมเถียงยายมองไม่เห็น อันนี้ไม่ใช่เถียงยายนะที่มองเห็นได้ริบหลีริบหลีอันนี้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันเถียงยายเลยเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยอลังการงานสร้างเมืองสุรินทร์กับโบปาน อันนี้นาญาติค่ะ นี่หอยเชอรี่นี่ไข่มันเนี่ยเราต้องทำลายไข่มันนะ ถ้าเราไม่ทำลายนะเห็นไหมนี่ที่มันเกาะต้นข้าวเนี่ยต้นข้าวมันก็จะตายนะนี่นี่นี่เห็นไหมสีใบมันสีเหลืองๆเราต้องเอาไข่มันไปทำลายค่ะ เพราะว่านี่โหข้าวไม่สวยอ่ะมีไข่น่าเห็นไหมนะไม่ได้ค่ะนี่ภูเหล็กไฟค่ะทะเลหมอกยายซูมมาดูทะเลหมอกตรงนี้โอ้เยอะแยะเลยนะมันออกตอนเช้า ท้องนาค่ะ ทางเข้าบ้านยาย ทางเข้าไปนายายเรา บรรยากาศตอนเช้านะ ทางค่ะ ทางไปนายายจำลองหน่อย สวยไหมคะ FC นะ เฮ้หมอกโอเคเนาะ ตรงนี้ก็สวยค่ะ ตรงนี้ยิ่งสวยเลย เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย เถียงนามาเถียงนาน้อย ตรงนี้ก็นายายเหมือนเดิม ตรงนี้นะนาหลวงค่ะ นาหลวงของคุณยายเนาะค่ะ ตรงที่กระสอบปุ๋ยถอนหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วดูข้าวงามจังเลย แต่ก็ไม่เท่าอยู่ข้างนาข้างล่างเนาะ อันนั้นก็เถียงหญ้าคำใสค่ะนะ ดูทะเลหมอกสิพี่น้องดู อยู่เทิงภูเหล็กไฟ ทะเลหมอกค่ะ ข้าวนาทุ่งใหญ่ ข้าวสวยงามมากเลย เขียวขจีเลยนะ นู่นนู่นนู่น เขียวขจีเลย ก็ซูมมาเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่ามันมีหมอกทะเล อยู่ที่เทิงภูเขาน่ะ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  เห็นไหมน่ะน่ะ โอ้โห สวยงามมากเลย สุดยอด สุดยอด ยายชอบอะ ขนาดยายเป็นคนบ้านกกอกยายยังชอบเลยนะ แล้วพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ไกลนะไม่ชอบเหรอ ก็ต้องชอบ สวยงาม บรรยากาศตอนเช้าๆ สวยมากค่ะ ข้าว มาทางนี้มั่ง จะได้รู้ ภูผาแอก เดิน นั่นนาย่าอาชิค่ะ ตรงนั้นน่ะ นาย่าอาชินะคะ ต้นไม้ยางใหญ่นะ ตรงนี้ก็สวนยางผู้ใหญ่นิ่ม เข้าไปลึกๆ อ่ะ สวนยางผู้ใหญ่นิ่มค่ะ นะ เนาะ ตรงนี้ก็นาย่าอาชิ แล้วก็อยู่ตรงเถียงเนี้ย เถียงนี้เถียงนายายอุ่นนะคะ นี่แหละ เถียงนายายอุ่นค่ะเนี่ย เดิน เดินเข้าไป ยายพาเดิน มันก็กระดุกกระดิกเพราะยายเดินเนาะ ข้าวสวยนะ ข้าวงาม ข้าวงามเขาใส่ปุ๋ยนะคะ เพิ่งใส่ปุ๋ยไป นี่ ภูเขา ภูเขาล้อมรอบ มันก็จะหมดแล้วอะ หมอกทะเล เพราะว่าแดดมันมาแล้วก็มันก็เริ่มหมดเนาะ นี่นายายนี่กระสอบปุ๋ยสีเหลืองๆ นั่นค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คุณยายคนสวยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเด้อ โอเค